สวัสดีครับ วันนี้ เราจะมาสาธิตวิธีการล้างถังแบบง่ายโดยก่อนอื่นก็ หยอดเหรียญให้เครื่องทำงาน เราหยอดเหรียญให้เครื่องทำงานนะ นี่ครับ รอให้เครื่องทำงานไปก่อน เครื่องจะเลือกโปรแกรมตามที่เราตั้งไว้ สำหรับเครื่องนี้เราตั้งไว้30นาที เนี่ย30นาทีเครื่องก็จะทำงานสตาร์ท อันนี้เป็นปุ่มเสริม เราก็กดปุ่มหยุดเนี่ยสำหรับเครื่องนี้ใช้ปุ่มกลางแต่ถ้าของลูกค้าเลยทำป้ายติดไว้ กดเพื่อหยุดเครื่องนะฮะพอเครื่องหยุดเสร็จหน้าเครื่องก็จะมีบอกโปรแกรมล้างถังแล้วก็กดโปรแกรมล้างถัง2ปุ่มค้างไว้30วินาที3นาที มันจะขึ้น TCL แล้วก็มากดปุ่มนี้อีกทีปุ่มที่เรากดหยุดเมื่อกี้เนี่ยกดอีกครั้งจะเป็นสตาร์ท ตอนนี้เครื่องก็จะเข้าโปรแกรมล้างถัง อันนี้เราก็ปล่อยเลยถ้าสมมติว่าสกปรกมากหรือมีกลิ่นอับเราก็ใช้น้ำส้มสายชูใส่แต่เครื่องนี้เราเพิ่งใช้งานมาได้ประมาณ3เดือนเราก็ไม่จำเป็น ถ้าล้างบ่อยๆมันก็จะไม่มีกลิ่นอับ สำหรับโปรแกรมล้างถังก็เป็นแค่มีแค่นี้ นี่คือเครื่องกำลังทำงานเดี๋ยวจะอยู่ประมาณสักชั่วโมงกว่าชั่วโมง20กว่านาที นี่นะ เวลาเข้าโปรแกรมล้างถังไฟพวกนี้จะดับหมดจะไม่ติด นี่กำลังหมุนวน การใช้โปรแกรมล้างถังเราไม่ควรใส่ผ้า1ชั่วโมง22นาทีอันนี้จะใช้น้ำร้อน90กว่าองศา95องศาเลย นี่นะฮะแล้วก็ปล่อยเขาทำงานจนจบครับ โปรแกรมล้างถังก็มีแค่นี้ นี่ครับโปรแกรมล้างถังทำงาน รอบปั่นจะแรงรอบตั้งก็จะแรงมาก นี่นะ นี่สะอาด อันนี้เป็นของ LG รุ่น WT14070TD นี่นะโปรแกรมล้างถังทำงาน